นวดให้ด้วยนะนี่นวดอยู่ ตอนนี้รอ ครีมนวดนี่นิ่มพร ครีมนวดแต่ว่าสระด้วยอัญชัน
เออนี่เขาให้ใช้อันนี้นะ
อัญชันไงป้าผาเคยใช้อัญชันนั้นก็ซื้อแต่อัญชันมา
อืมเขาใช้อันนี้หมอให้ใช้อันนี้
เออ
ตำรวจให้ใช้อันนี้
อืม
ใช้แล้วผมจะดี
อืมเนี่ยผมป้าผาป้าใจดีไง สภาพผมดี เดี๋ยวจะล้างละ
โหผมเบาหัวเลยเว้ย
เบาเลยใช่ไหมเออดี
อืม
ติดกิ๊บได้อยู่
<laughs>
<laughs> ติดกิ๊บได้อยู่
หนาวเว้ย
เบาหัวแหละ
อืม
ไม่เบาหัวผมจะได้ไม่หนัก เดี๋ยวต้องตัดเล็บอีกเนี่ย
ตีห้า
เล็บยาว ตัดเล็บ
แล้วมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะมันตัดมันนั่นนะ
ตัดไหมล่ะ หรือไม่ยาวมาก
เดี๋ยว
ยาวไม่มากเอาไว้ แกะนู่นแกะนี่อะไรเงี้ยเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตัดนะตอนนี้ยังไม่ตัดนะ
อืม
อือฮึ ค่อยตัด
ถูให้แล้ว ถูไว้นั่นไว้
อันนี้นะซื้อไว้ถูหลังนะอันนี้นะ
นะ
อืม
เออจริงๆต้องเอาตอนนี้ถูใช่ไหม
อืม
อันนี้ถู
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ถูอันนี้ถูหลัง
เออ เอออันนี้ถูเท้า
อืม อันถูหลัง
เออครั้งนี้มันไม่ค่อยมีขี้ไคลเท่าไหร่นะ ไม่บวมนะ ขาไม่บวมขาดี ขาดีอยู่ มาอาบเอ้ย จะได้เสร็จจะได้ เช็ดตัว
มาคิดตัวให้เติมไปไหนหมดแล้วกันนะ
เอาให้แล้วเตรียมให้แล้วเนี่ยอยู่ตรงนู้นเออเอาผ้าปิด ผ้าปิดหน้าผ้าปิด ผ้าปิดเลย
นี่นี่กันด้วยกัน
เออยัง
นี่
ไม่ใส่หัว
นี่
ราดตัวเฉยเอาผมออกตัดผมออก
เอาปิดยัง
ปิดเลยปิดเลย เออ ปิดเลย
อืม อืม
จะต้องลูบเอามือลูบละ จะต้องวาง กล้องไม่มีขาตั้ง อยากเป็นยูทูบเบอร์แต่ไม่มีขาตั้ง เดี๋ยวต้องเอามือลูบ นี่อาบเวลานี้ไม่หนาวมากไม่หนาว
เออน้ำอุ่นแล้วเว้ย
อุ่นแล้วใช่ไหม
อืม
เออ วันนั้นนะอากาศมันเย็นก็เลย เอาน้ำอุ่นให้ น้ำอุ่นจากห้องน้ำ ห้องน้ำมีน้ำอุ่น เดี๋ยวต้องเอามือลูบด้วยค่ะ เดี๋ยวต้องวางโทรศัพท์ก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยดู after เนาะ ตัดหลังตัดผมเนี่ย ตัดแล้ว ตัดเรียบร้อยแล้ว ทรงอะไรก็ไม่รู้ บ๊อบเทก็ไม่ใช่ วางก่อนนะคะ